ถูกบังคับให้แก้ผ้านะคะต่อหน้าธารกำนัลต่อหน้าเจ้าหน้าที่ ผู้คุมต่างๆเพื่อนผู้ต้องขังนะคะแล้วก็ถูกบังคับให้ขึ้นขาหยั่งแล้วก็เพื่อตรวจ อวัยวะเพศต้องเรียนตามตรงค่ะว่าณวันนั้นเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งในเรื่องของการ แจ้งล่วงหน้าแจ้งเราก่อนหรือว่าการขอ consent ซึ่งสำหรับเกดค่ะเกดคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆแล้วมันไม่ต่างเลยกับการ ละเมิดทางเพศค่ะแต่มันเกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมเองเสียด้วยซ้ำนะคะ
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยเกดพยายามเรียกร้องมาโดยตลอดค่ะว่าเรือนจำจะต้องปฏิรูปเรื่องนี้คือ
อ่า
เทคโนโลยีจำนวนมากค่ะมีแล้วในยุคสมัยนี้ค่ะเราสามารถใช้เครื่องสแกนต่างๆได้ค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้นิ้วมือสอดเข้ามาล่วงล้ำเข้ามาในอวัยวะเพศค่ะ
อ่า
ของผู้หญิงวัฒนธรรมข้างในเรือนจำโดยเฉพาะในเรือนจำหญิงอะค่ะ เชื่อไหมคะว่าถ้าผู้คุมอะค่ะนั่งอยู่บนเก้าอี้เช่นนี้ค่ะเราซึ่งเป็นผู้ต้องขังเนี่ยเราไม่สามารถนั่งเสมอกันได้นะคะเราต้องนั่งพับเพียบคานเข่าอยู่ด้านล่างหรือถ้าเราอยากจะเดินเข้าไปคุยกับผู้คุมอะค่ะเราต้องคานเข่าไปคุยนะคะ
อืม
ไม่สามารถ